วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกม Roblox Map The Mimic กันนะครับผม ซึ่งผมจะเล่าเรื่องตั้งแต่ Chapter 1 จนถึง Chapter 4 เลย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ไปดูเรื่องราวไปเลยดีกว่า เรื่องราวมีอยู่ว่า พวกเรากับมิตรสหายอีกทั้ง 4 ได้เดินออกตามหาเพื่อนฝูงที่หายตัวไปในโรงเรียน เพราะฉะนั้นผมกับพวกเพื่อนของผมจึงออกตามหาเพื่อนที่อยู่โรงเรียนกัน โดยผมไม่รู้ว่าเบาะแสมันคืออะไร ซึ่งเดินทางอยู่ระหว่างนั้น ผมได้เจอรอยเท้าเปื้อนเลือดสีแดง ผมจึงเดินตามรอยเท้านั่นจนไปที่สระว่ายน้ำข้างโรงเรียน ผมจึงเดินตามรอยเท้านั้นต่อไป เพื่อที่หวังว่าผมจะได้เจออะไรสักอย่าง ปรากฏว่าในห้องนั้น ทั้งเหม็นทั้งมีขยะเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีกุญแจอยู่ ผมจึงได้หันกลับไป แล้วหวังว่ากุญแจนี้มันใช้เปิดประตูอะไรกันนะ ผมจึงไม่คิดอะไร ได้ทำการสำรวจโรงเรียนต่อไป เพราะผมหวังว่ากุญแจนี้มันจะใช้เปิดประตูอะไรสักอย่างหนึ่งพอผมเดินออกมาส่วนหนึ่งของโรงเรียน ปรากฏว่าผมได้เจอต้นซากุระ ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะปกติมันก็มีอยู่แล้วแหละ ผมได้เข้าห้องห้องหนึ่งซึ่งมันเปิดประตูได้นั่นเอง ผมจึงเข้าไปสำรวจว่าโรงเรียนนี้มีอะไรบ้าง ปรากฏว่ามีกระเป๋าเต็มเลย ผมจึงไม่คิดอะไรไปหยิบกุญแจ แล้วผมก็ได้เจอผีสาวที่อยู่ตรงหน้าผม ผมคิดอะไรไม่ออก ผมเลยรีบออกไปจากที่นี่ทันที ผมได้เจอห้องอะไรประหลาดๆไม่รู้ ผมลองเข้าไปดู ปรากฏว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ห้องของโรงเรียน แต่เป็นท่อระบายน้ำ ผมว่ามันแปลกๆนะ ทำไมในโรงเรียนมีท่อระบายน้ำที่เชื่อมต่อกับโรงเรียนด้วยล่ะ ผมจึงไม่คิดอะไร เดินตรงไปต่อไป ผมเห็นอะไรสีแดงไม่รู้ ผมคิดว่านั่นมันคือตัวอะไรกันนะ ผมเลยเข้าไปใกล้ดู ปรากฏว่าคนที่ผมเห็นนั้นเป็นหญิงสาวใส่ชุดสีขาว แล้วก็ร้องไห้อยู่ และผมเข้าไปใกล้ เขาก็ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผมได้เห็นประตูข้างหน้าจึงเปิดประตูข้างหน้าดู พบกับเมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองร้าง ไม่มีใครอยู่อาศัย ไม่มีอะไรเลย อีกทั้งความเงียบก็เงียบสุดๆในที่แห่งนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะทำอะไรต่อ ผมคิดไม่ออกแล้วว่าผมจะกลับไปหรือเดินทางต่อไปดีเมื่อผมตัดสินใจอย่างนั้นผมก็ได้เดินต่อไปดีกว่า เมื่อผมข้ามสะพานนั้นไปเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่ามันเป็นห้องห้องหนึ่งที่ดูลักษณะแล้วคล้ายๆกับเขาวงกตด้วยบอกว่ามันไม่ใช่แค่เขาวงกตธรรมดาแล้วด้วย เพราะผมคิดว่าในนั้นมันต้องมีอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน ผมจึงไม่คิดอะไร ผมก็เลยได้สำรวจเขาวงกตนั้นต่อ เพื่อที่หวังว่าผมจะได้เจอเพื่อนผมอีกครั้งหนึ่ง ผมเดินสำรวจเข้าไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าผมเจอคนที่ตายอย่างน่าอนาถอยู่ตรงห้องห้องหนึ่ง ผมเห็นกุญแจแล้วก็ได้เก็บมา ผมไม่รู้ว่ากุญแจนี้ใช้เปิดประตูอะไรได้ ผมเก็บมาก่อนแล้วถามทีหลังว่ามันใช้ทำอะไร ผมที่คิดว่าผมจะสำรวจที่นี่จนหาทางออก ผมไม่รู้อะไรแล้ว ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ประหลาดๆผมเลยรีบวิ่งมาทันที แล้วตรงหน้าของผมคือผีสาว ผมไม่คิดอะไรมากแล้ว รีบวิ่งไปที่ประตูนั้นทันที ผมได้กุญแจผมไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ก็เลยไขปรากฏว่าไขได้ ผมเลยรีบวิ่งมา โอ้ เกือบไปแล้วเชียว ผมได้เจอกับทางเดินประหลาดๆ เมื่อออกจากห้องนั้นมา ผมจึงเดินตามทางเดินที่สุดแสนจะน่าขนลุกอย่างนี้ พร้อมกับเสียงที่แปลกประหลาดที่ไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน นั้น และจากนั้นผมได้เจอหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านนั้นน่ะ เป็นหมู่บ้านที่เหมือนจะไม่มีใครอยู่เลย แต่กลับว่าผมเจอคนคนหนึ่ง ชายคนหนึ่งได้บอกกับผมว่า ที่หมู่บ้านนี้มีผีอยู่ตัวหนึ่ง ที่เป็นผีที่ไปเล่นดนตรีที่ชื่อว่าบีวะ น้องชายเขาได้หายตัวไป รวมทั้งน้องชายเขาได้เดินทางไปยังเมือง แล้วก็ไม่ได้เดินทางมาอีกเลย ผมจึงได้จะเอะใจว่าน้องชายที่เขาบอกนั่นน่ะ ใช่คนเดียวกับที่ผมเจอในตอนนั้นหรือเปล่านะ ผมไม่กล้าพูดอะไรมาก ผมเลยเดินทางต่อไปดีกว่า จากนั้นเพื่อนของผมได้ทำการสำรวจบ้านพอเจอกุญแจที่บ้านชั้นสอง เขาได้แอบอยู่เข้ามา แล้วบอกให้ผมว่าเดินทางไปต่อเถอะ ผมได้เข้าไปเดินสำรวจถ้ำแปลกพิลึกกือพร้อมกับเจอรูปปั้นอันแปลกประหลาดที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ผมคิดว่าเราควรไม่มาที่นี่ เพราะว่าสถานที่นี้มันไม่ปลอดภัยเอาซะเลย ในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้ว เราควรต้องไปต่อดิ เพื่อนผมบอก ดังนั้นผมจึงได้เดินทางต่อไปเพื่อตามหาเพื่อนที่หายตัวไปในโรงเรียน แต่ดูเหมือนว่าผมมาที่ไหนก็ไม่รู้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ผมจึงต้องเดินทางต่อไป เดินทางไปเรื่อยๆสักพักผมได้ละเอะใจแล้วว่าผีพวกนี้มันจะขยับได้ไหม ปรากฏว่าผมเห็นเพื่อนนั้นวิ่งหนีสุดชีวิต เพราะว่าผีรูปปั้นนั้นขยับตัวได้ ผมจึงทำการวิ่งหนีออกไป ผมกลัวมากๆเลยช็อตนี้ ผมคิดว่ามันต้องมีอีกอย่างแน่นอน ผมจึงเดินอย่างระมัดระวัง ดูซิว่าผีมันจะขยับอีกไหม ผมไม่อยากเข้าใกล้รูปปั้นจึงวิ่งหนีแบบสุดชีวิต ผมมาถึงหน้าประตูแล้ว ผมจึงไม่รีรออะไรทั้งนั้น ผมจึงเปิดประตู เพื่อที่จะสำรวจ แต่ว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นกลับมีรูปปั้นหลายตัวด้วยกัน แล้วก็ผมไม่รีบอะไร ผมรีบวิ่งไปทันที เพราะว่ารูปปั้นนั้นบางทีมันอาจจะขยับได้ก็ได้ ผมจึงไม่รอช้า ผมจึงรีบวิ่งไป ผมได้เจอทางลงแสนแสนอัปลักษณ์ผมจึงลงเข้าไปข้างล่างพร้อมกับเจอถ้ำแล้วก็เจอประตูหนึ่งบาน ผมจึงไม่รอช้าเอากุญแจมาใส่ เพราะกับว่ามันใส่ได้ด้วย ผมเลยเข้าไปในห้องนั้นดูซิว่ามันจะมีอะไร ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเข้าไปนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่สถานที่อะไรทั่วไป มันจะเป็นเหมือนกับว่าผมอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อีกแล้ว ไอ้พวกนั้นมันทำอะไรกับผมไว้อะ ผมคิดไม่อะไรไม่ออก อยากกลับไปก็กลับไม่ได้ ผมจึงเดินทางต่อไป แล้วผมก็ได้ลงมาชั้นล่างโดยลิฟต์แห่งหนึ่ง ข้างล่างนี้มีเสียงดนตรีประหลาดประหลาดที่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ดูเหมือนว่าดนตรีนี้ มันทำให้ผมหลอนประสาทจนหน้าขนลุกไปหมดแล้ว ดูเหมือนว่าดนตรีนี้มันทำ ผลหลอนประสาทมากๆ เพราะว่า ตาแก่คนนั้นเคยบอกไว้ว่ามีผีที่เล่นดนตรีอยู่ ในตอนนั้นผมเลยคิดอะไรไม่ออก ผมเลยค่อยๆเดินลงไป เดินไปเรื่อยๆ เดินไปสักพักหนึ่ง ผมได้เจอผู้หญิงเล่นดนตรี ผมจึงไม่รอช้าอะไรรออะไรล่ะครับ ใส่เกียร์หมาสิรออะไร ผมรีบวิ่งอย่างสุดชีวิตพร้อมกับความเหนื่อยล้าที่ผมวิ่ง ผมวิ่งไม่ไหวแล้ว ผมจึงต้องเดินต่อไป ผมพยายามที่จะวิ่งต่อ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกผีพวกนั้นมันอาจจะไล่ตามผมทันก็ได้ รออะไรล่ะวิ่งสิ ผมเจอลิฟต์ผมจึงหันลิฟต์แล้วก็กดปุ่มลงข้างล่างในทันที ปรากฏว่าข้างล่างนั้นน่ะ มันยังเป็นห้องห้องหนึ่งไม่ใช่ห้องสิ เป็นเขาวงกตเลยแหละ แต่บอกว่า เขาวงกตนี้อ่ะมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ ผมเกณฑ์ว่าทางนั้นน่ะ ทางข้างบนนั้นน่ะ มันเป็นทางที่จะเป็นทางออกของเรา แต่ว่า เขาวงกตนี้มันช่างแสนใหญ่มาก ผมแนะนำนะครับ ใครที่จะมาเล่น chapter 1 Nightmare ให้ทำตามสูตรผมนะ ให้เลี้ยว ซ้าย ซ้าย ขวา ขึ้น ขึ้นตรงไปสองขั้นแล้วก็ขวา อธิบายไม่ออกอะนะ แนะนำว่าให้เลี้ยวซ้ายชิดซ้ายไว้ก็พอแล้ว เพราะว่าชิดซ้ายนั้นมันจะเจอทางออกที่ดีที่สุด ผมจึงเดินไปเรื่อยๆ ผมได้เจอเงาอะไรไม่รู้ แล้วผมได้ยินเสียงเดินแบบแปลกประหลาดผมได้เรียกวิ่งทันที ผมใส่เกียร์หมาเลยครับชุดนี้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าผมอยู่นิ่งๆให้เขาทำอะไรผม ผมอาจจะไม่เหลือซากแม้แต่ธุลีเลยก็ได้ ผมเดินไปต่อแบบรีบร้อน เพราะว่าไม่แน่ผีอาจจะกลับมาใส่เดี่ยวกับผมอีกก็เป็นได้ ผมจึงไม่รอช้าอะไร ผมจึงสุ่มทางเดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง สุ่มไปสุ่ม สุ่มไปเรื่อยๆ ผมก็ได้เจอกับ ทางออกที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเป็นโชคลัคกี้ของผมเลยก็ว่าได้ เป็นทางออกไปยันที่ที่ต่อไปนั่นเอง